สวัสดีค่ะ วันนี้อยากพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งเรือเฟอร์รี่เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปที่เกาะช้างค่ะ เกาะช้างอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ อยากพา เอฟ ซี ทุกคน ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ รถก็จอดอยู่ในบริเวณชั้นหนึ่งของลานจอดรถเฟอร์รี่ และเราก็จะขึ้นไป พักและ ชมวิวกันด้านบนชั้นสองนะคะ เอาบรรยากาศ มาฝากทุกคนค่ะ สถานที่พักผ่อนด้านบนก็จะประมาณนี้นะคะ การข้ามฝั่ง ค่าใช้จ่าย แปดสิบบาทต่อคน สำหรับรถยนต์แล้วคันละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ก็คือ ราคาปัจจุบันนะคะ หวังว่า ท่านใดได้มาเที่ยวช่วงนี้ก็ ลองมา สัมผัสบรรยากาศกันดูนะคะ บ้านสวนไก่แก้ว พา เอฟ ซี ทุกคนออกนอกสถานที่มาเที่ยวเกาะช้างกันค่ะ และถ้ามี อะไรใหม่ๆ จะเก็บมาฝากทุกคนอีกนะคะ โอเคค่ะ